คุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้าคดีเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะคะเหตุการณ์นี้สะเทือนใจคนรักสัตว์มากเพราะว่ามีสัตว์เนี่ยเสียชีวิตไปนับพันตัวเลยหลายชนิดเลยเนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยเขากำลังอยู่ระหว่างการหาสาเหตุกันอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืมๆ ค่ะ
ต้นเพลิงมันมาจากไหนกันแน่แต่เห็นว่าวันนี้ทางพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่แล้วน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะกับคุณอิทธิพัฒน์ปิ่นโรจน์รายงานสดเข้ามาเชิญเลยค่ะ
อืม
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งในเบื้องต้นสันนิษฐานนะครับว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับคือร้านจุดบริเวณนี้นะครับด้านในก็จะมีแผงไฟฟ้าวงจรครับซึ่งตอนนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนั้นเข้าไปบริเวณด้านหลังครับเพื่อตรวจสอบแล้วก็ยืนยันสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้นะครับโดยวันนี้เป็นการเข้าตรวจสอบครั้งที่สองนะครับหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบแล้วแต่ว่ายังคงมีความร้อนเกิดขึ้นอยู่นะครับหลังจากที่เกิดเพลิงไหม้ในโซนจำหน่ายปลากัดและสัตว์เลี้ยงของโครงการตลาดศรีสมรัตน์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับบริเวณตลาดนัดจตุจักรครับถนนกำแพงเพชรสามครับเมื่อวานนี้ครับก็เลยทำให้ พื้นที่ล็อกที่ขายสัตว์เลี้ยงหนึ่งร้อยสิบแปดห้องครับถูกเพลิงเผาวอดเสียหายนะครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานครับไม่ว่าจะเป็นทางพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ครับผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจครับรวมถึงพลตำรวจตรีวาทีอัศวัตมังกูลนะครับผู้บังคับการตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางครับซึ่งเป็นหัวหน้าชุดในการนำเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานครับลงมาสำรวจในวันนี้นะครับซึ่งพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เปิดเผยนะครับว่าจากการเข้าพื้นที่ครับพื้นที่ที่อาจจะเป็นจุดต้นเพลิงพบว่าทิ้งอุปกรณ์ไฟฟ้ารวมถึงมีจุดพื้นที่ลักษณะของการเป็นพื้นที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือเป็นหิ้งพระนะครับหลังจากนี้ก็จะนำพยานหลักฐานที่เก็บได้ไปตรวจสอบในห้องแลบตามกระบวนการวิทยาศาสตร์ครับซึ่งจะเร่งดำเนินการตรวจสอบให้ผลออกมาไวที่สุดครับหาผลสรุปที่แน่ชัดจากนั้นก็จะส่งมอบพื้นที่ให้กับพนักงานสอบสวนและให้พิจารณาเพื่ออนุญาตให้เจ้าของร้านค้าต่างๆครับเข้าพื้นที่ไปสำรวจทรัพย์สินที่เสียหายได้นะครับซึ่งบางส่วนนั้นก็เริ่มที่จะเข้าไปสำรวจความเสียหายกันแล้วนะครับไปฟังเสียงของทางพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ครับ ไหน
สถานที่เกิดเหตุเนี่ยเราทราบ จุด ที่น่าเชื่อว่าจะเป็นจุดต้นเพลิงนะครับจากพยานที่เป็นเจ้าที่รปภของทางสวนจตุจักรนะครับแล้วก็วันนี้ในการตรวจเกิดเบื้องต้นนะครับเราก็พบ ว่าใน จุดที่เชื่อว่าเป็นจุดต้นเพลิงเนี่ยมีทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็พบ เกี่ยวกับ อ ของศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ต่างๆนะครับ เช่น กุมารทองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ทางเจ้าของร้านอาจจะเคารพถือนะครับก็มี นะครับก็คงจะต้องมาตรวจสอบโดยละเอียดต่อไปนะครับว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เนี่ยเกิดจากสาเหตุใดนะครับ
นอกจากนี้ยังมีในส่วนของการให้ความช่วยเหลือผู้ค้านะครับที่มีสัตว์เลี้ยงซึ่งยังรอดชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ที่อยู่โซนฝั่งขวาสุดของตัวอาคารนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านปลากัดปลาสวยงามครับเพื่อช่วยเหลือปลาที่ยังรอดชีวิตให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างจุดบริเวณนี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็จะมีผู้ค้าครับเขาก็นำปลากัดเนี่ยครับให้กับคนที่นำไปเลี้ยงนะครับซึ่งจากการที่ผมพูดคุยกับเจ้าของร้านปลากัดตอนนี้ก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะหาที่ค้าขายใหม่ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือการช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นเนี่ยก็คือช่วยเหลือเยียวยา หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างการหาสถานที่แล้วก็การวางแผนว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเขาก็นำปลากัดปลาสวยงามอย่างจุดบริเวณนะครับออกมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่สนใจจะนำไปเลี้ยงนะครับมาดูโซนที่เกิดเหตุทางด้านหน้ากันบ้างนะครับซึ่งขณะนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามีตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยยังคงเข้าไปครับเพราะว่าหลังจากที่เข้าไปสำรวจแน่ชัดแล้วว่าสองห้องนะครับสองคูหาสองล็อกเนี้ยเป็นจุดที่เกิดเพลิงไหม้ครับก็เข้าไปสำรวจอย่างละเอียดครับอย่างที่บอกครับเพื่อที่จะคืนพื้นที่แล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงนะครับในส่วนของจุดบริเวณด้านซ้ายมือของผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นโซนที่เกิดเพลิงไหม้เช่นเดียวกันครับไม่มีผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ครับแต่ก็มีการไว้อาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำอาหารครับมาให้นำดอกไม้มาวางเพื่อที่จะไว้อาลัยให้กับสัตว์เลี้ยงที่เสียชีวิตด้วยนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่คนครับแต่ว่าคนที่เห็นความสงสารของสัตว์เนี่ยเขาก็สงสารสัตว์แล้วก็มาไว้อาลัยเดี๋ยวเราจะลองสอบถามกันนะครับว่าเดินทางมาจากไหนสวัสดีครับคุณพี่เดินน้องเดินมาจากไหนลูกเดินมาจากไหนครับ
บางบอนค่ะ
บางบอนเอาทำทำไมถึงมาไกลกันขนาดนี้
ใช่ค่ะ ก็เลี้ยงสัตว์เหมือนกันค่ะ ที่บ้านก็เลี้ยงหมาแล้วก็น้องแมวด้วย
ใช่
โอ
ค่ะ
ติด้ตามข่าวเห็นทุกช่องทางเลย
ใช่
อืม
สงสาร
ใช่ใช่สงสาร
อืมสงสารตอนที่เราเห็นว่ามีสัตว์จุดตายเป็นจำนวนมากนี่ก็คือตอนนั้นเราก็
ก็เกือบร้องไห้อะค่ะ
ใช่
อืม
พยายามไม่ดูข่าวด้วย แต่ว่าก็เห็นทุกช่องทางก็เลี่ยงไม่ได้อยู่ดีค่ะ
อัน
อันนี้ก็เลยซื้ออาหารแล้วก็ดอกไม้มาให้อะค่ะ
อันนี้คือในมุมของคนที่เลี้ยงสัตว์เนาะ
ใช่ค่ะ
แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนแต่เขาก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตถึง
ใช่
ใช่ค่ะ
เราต้องคิดว่าตอนเขาตายทรมานอยู่ในกรง
ใช่
อืม
เนี้ยมันก็พานึกภาพไป
แล้วก็งูงูก็น่าสงสารค่ะ ถึงเขาแบบว่า ไม่ชอบงูเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขากัดตัวเองเลยที่หนูเห็นรูปอะค่ะ ใช่
เห็นตามข่าว
ใช่
ก็หดหู่ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคขอบพระคุณน้องทั้งสองคนมากนะครับมาจากบางบอนนะครับนี่เป็นเสียงของคนที่เดินทางมาไว้อาลัยให้กับสัตว์เลี้ยงครับอย่างที่บอกครับว่าแม้ว่าไม่ใช่คนนะครับไม่ใช่มนุษย์แต่ก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับที่มีชีวิตแล้วก็ต้องเสียชีวิตอย่างทรมานในพื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้แห่งนี้ครับนี่คือความคืบหน้าครับล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ตลาดนัดจตุจักรกลับไปที่ทั้งสองท่านครับ
ค่ะ